เอ้ยสวัสดีครับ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 ทุกคนวันนี้เฮียมาที่ จะรู้จักอีกแล้วนะมาที่ตึกมิกจริงๆแล้วอ่ะเคยพาทุกคนมาแล้วนะแต่วันนี้มาอัปเดตกันดีกว่าคนเยอะวันนี้วันเสาร์ไปดูว่าคนเยอะแค่ไหนนะคราวที่แล้วมาวันธรรมดาฮะไปไปไปวันนี้พามาดูดีกว่าว่าเป็นไงไป
อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า ฉันรอ
อ่ะเข้ามาแล้วรอกาแฟโคตรนานเลยอ่ะเราขึ้นไปดูกันดีกว่าชั้นสองนะว่ามีอะไรนะ เฮ้ยคนเยอะนะวันเนี้ยคนเยอะไปไปไป let's go ต่างชาติเยอะมาก นะเราก็ต้องมาดูว่า ไอของเล่นที่เรามาดูว่าคราวที่แล้วเนี่ยร้านมันมี เยอะเลยวันนี้จะเยอะมากกว่าเดิมไหมไปดูกัน ขึ้นมาชั้นสองนะ มันจะเป็นโซนยาวไปอย่างนี้เลยแต่มันยาวยาวยาวจะยาวกว่านี้แค่ไหนไหมไปดูเอา มาครับผมตอนแรกว่าเฮียมาดูห้องนี้ไว้อยากได้ห้องนี้นะแต่คือว่ามันมีจำกัดนิดนึงก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าไปนะไปลุยครับผม วันนี้เฮ้ยมีคนเว้ยมีคนเว้ยอ่ะร้านแรกเรามาดูครับผม เค ทู Anime นี่ ร้านแรกร้านเดียวและอยู่มายาวนาน <laughs> อยู่เยอะกับใครเลยนะนี่โอ้ยคนเยอะเว้ยวันนี้ คนเยอะเว้ยวันนี้คนเยอะวันนี้สวัสดีครับพี่ โอ้วันนี้คนเยอะนะ นี่นี่โอ้โหนี่มีร้าน ร้านนี้วันนั้นวันนั้นเขาจัดของอยู่นะเห็นปะ มีของเยอะเลยทุกคน ดูดิ เออเอ้ยเอ้ยนี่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  นี่ ฟูฟูฟูขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับผมนะเนี่ยอันนี้เป็นร้านเดียวกันนะโพนี่นี่ โอ้โหเพียบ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  เพียบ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 นี่ร้านนี้เคยมาดูแล้วนะเต็มเต็มทุกร้านไม่มีเว้นเลยนี่ร้านตู้ นี่ วันนั้นมาดูร้านนี้ไว้ ยังจัดยังจัดไม่เสร็จนะนี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ยดูดิ โอ้โหเยอะ นี่ นี่ตัวเบลอเลยอะทุกคน นะหลากหลาย หลากหลายสวัสดีครับ
เจอกันทุกที่เลย
<laughs> เจอกันทุกที่
ไปร้านฮอตทอยที่สะพานเหล็กก็เจอพี่เขา
อ่า
พี่สายหุ่นเหล็ก
นี่วันนั้นมาดูร้านนี้ยังจัดไม่เสร็จโอ้โหวันนี้จัดเสร็จแล้ว
จัดเสร็จแล้ว
เดี๋ยวขอมาชมหน่อยนะครับพี่
ได้เหรอ
ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหร้านเต็มเลยนะตอนเนี้ย โอ้นี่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  ไปเฮ้ยเรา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 เดินมานะจากตรงเนี้ย หกเจ็ดแปดล้านเนี่ยมีเยอะมากเลยนี่เราไปต่อครับนี่เห็นไหมมีร้านจะมาตั้งอีกเพียบเลยว่ะทุกคนดูดินี่ร้านขายนาฬิการ้านขายกล้องก็มีเว้ยทุกคนนี่ มาดูดิดูดิดิ มีกล้องเพียบเลยอ่ะ ดูดิทุกคน พี่ ดูดิ กล้องเพียบเลยคุณมาดูได้ถ้าเกิดชอบแบบพวก กล้องฟิล์มเนี่ยเห็นไหมพวกยาชิก้าพวกอะไรเงี้ยมี นี่เลยเพนแท็ก กล้องฟิล์ม manual auto มีหมด มาดูแล้วกันอ่ะเราไปต่อกันแล้วกันเฮ้ยเห็นอีวาเกเลียนแวบๆเว้ยเดี๋ยวไปดูนะวนมานี่เจอร้านนี้โมโนลูปที่ขายไอ เขาเรียกว่าอะไรอะไอเนี่ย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 การ์ดการ์ดโปเกมอน ดิจิมอนโอ้มีเยอะอลังการไม่เห็นคือจริงๆแล้วไม่เคยเห็น ร้านไหนเรียงเป็นแบบเป็นแผ่นๆแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในแบบแคตตาล็อกใช่ไหม เออเยอะเลยนะเนี่ยโซนแรกมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเดินเดินไปถึงโซนตรงนู้นเลยนะอ่ะมาถึงร้านนี้แล้ววนเดี๋ยววนกลับมาอีก นะแต่คือว่าเนี่ย เยอะเยอะจริงเยอะจริงทุกคนนะเอาเป็นว่า นี่นี่อย่างเงี้ย My Hero Academia One Piece เนี่ย คนที่ชอบพวกเอ่อ ของ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ นี่ทะลุออกมาแบบนี้ได้เลย โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งใครที่ชอบนะ มาได้เลยมิกอยู่ไม่ไกลอยู่ลาดพร้าวเนี่ยจะรู้จักอะนะอ่ะวนมาก็จะเจอร้านคนนี้เดี๋ยวเฮียจะขอวนไปอีกนะแล้วก็พอวนไปเสร็จปุ๊บแล้วจะไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นอะเริ่มมีร้านแต่คือว่าไม่ได้เยอะนะอ่ะเนี่ยอย่างมาเจอร้านอย่างเงี้ยเนี่ยร้านใหม่ปะ ร้านนะ เนี่ยดูดิ แต่เนี่ยร้านเก่าร้านแรกๆเลยที่มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมานั่งเจาะกันทีละร้านทีละร้านเลยทุกคนดูดิ อ่ะวันนี้มาอัปเดตวันที่เป็นเอ่อวันเสาร์อาทิตย์นะเนี่ย นะทอยคอลเลกชันร้านนี้อยู่นานนะครับมีโกกูมี Star Wars มีทุกอย่างอ่ะเนี่ย showcase ร้านนี้นะอ่ะขอวนไปแล้วกันเหมือนเขาขยายร้านด้วยทุกคนนะฮะอ่ะวนมาอันนี้ก็จะวนไปด้านหน้าที่เราเดินมานะอ่ะไปเนี่ยมีเยอะนี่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 เรามาดูร้านนี้นี่ครับ เนี่ยขายโดเรมอน มาริโอ ดาบพิฆาตอสูรวันนั้นน่ะพามาดูแล้วนะแต่มีเยอะแต่มีเยอะ ฮะ เอ้ยมีทีวีด้วยนะแต่คือนี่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 ดูดิ ดูดิ เยอะเลยคือร้านนี้มันหลากหลายเว้ย นี่โมโนลูปมาวนมาดู นี่ นี่ มีมิดดาบ ดาบพิฆาตอสูรด้วย นะมีตุ๊กตาเห็นปะเห็นตุ๊กตาปะเรามาดูดิ เนี่ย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 ตุ๊กตาแล้วก็มีเสื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยห้าร้อย ห้าสิบเก้าบาท ไม่แพงนะนี่นี่ มีเพียบทุกคนเอ้ย วน เออมีฝรั่งแม่งถอดเสื้อด้วยแม่งร้อนอะไรขนาดนั้นวะนะมีฝั่งนั้นมี figure แบทแมนด้วยนะครับผมไป ไปวนไปวนไปนี่ นี่ เนี่ย My Hero เออร้านนี้เขาจะจัดเป็นแบบถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวเนี้ยหมดเลยนะเห็นไหม
หลายๆท่า
เออหลายๆแบบนะ My Hero Academia พวกอะไรอย่างเงี้ย มีเยอะ อู้นี่มาดูร้านนี้ไว้ต่อไปนี่ร้านเกมเห็นไหม ร้านเกมดูให้ซื้อเกมบอยอันนี้ไปเล่นนะ <laughs> เออนะเนี่ยเยอะนี่เกมแบบเก่าๆนะเคยเคยเคยพาวนๆมาแต่เดี๋ยวจะมาเจาะกันอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรยังไงเฮ้ยอันนี้ร้านนี้ขายอะไรอ่ะ
อันเลอร์เลย
อันนี้ร้านขายอะไรอ่ะ ขาย
กระเป๋าตังค์
เหรอ อ๋อ อ๋อมีหลากหลายครับผมไปต่อครับผมนี่ร้านนี้ก็มี นี่ อูร้านนี้ขายนี่ คอนะเห็นปะมีหลายแบบเลย ของมีแบบหลายเกรดเลยทุกคนเยอะอันนี้แบบบิกนี่ราคาโหดร้ายตัว limited อะไรก็มีเยอะเลย เออดูดิดูดิ เยอะเลยแล้วก็มีเนี่ยเข้ามาดูได้นี่ร้านนี้นะครับผม เยอะเลยเยอะเลยคราวที่แล้วยังไม่มีนะร้านนี้นะ เออไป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 ต่อครับผม นี่ครับเจอร้านใหญ่ร้านนี้นะร้านนี้ก็เนี่ย ลงทุนตู้ชิบหายตู้โคตรสว่างเลยเนี่ยมีหลายเกรดงานเนี่ย นะฝา
ฝากันดั้ม
อ่า เนี่ย มีทุกอย่างอ่ะมีแบบโมเดลทุกอย่างรถคันเล็กๆเนี่ยคันละเก้าสิบเก้าบาท เห็นไหม เนี่ยเยอะเลยอ่ะทุกคน โอ้โหเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ นี่โมโนลูปนะร้านนี้โมโนลูปเนี่ยก็จะมี อ่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยสไปเดอร์แมนนะ โคตรใหญ่นะร้านข้างในนี้คือแบบ ตู้แบบ โคตรเยอะอะเคยพามาแล้วไม่ไปดูอีวาเกเลียนนี่ดูทุกคนนี่ตู้อีวาเกเลียนนี่อือหือ อือหือ นี่ครับ นี่ มีหลายแบบงานแบบงานอิจิบังงานจับฉลากงานอะไรเงี้ยนี่ตัวนี้ก็สวย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะมีเนี่ยมีหมดมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ศูนย์นะเนี่ยดูแต่ละตัวดิอื้อหือ
สามเก้า
สามพันเก้า
นี่เฮียหมื่นสอง
แต่จริงๆนะหมื่นสองแต่คือมันเป็นงานจับฉลากไง สวยสวยเฮียก็มีเก็บไว้เยอะสายอีวาเหมือนกันชอบ นะแต่ดูการ์ตูนดูแม่งรู้ไม่รู้เรื่องนะนี่ไรเดอร์อุลตร้าแมนเขาแยกโซนมาแบบอย่างดีเลยนะเฮ้ย เดินสบายจริงๆร้านใหญ่นะไปไปต่อครับผมนะนี่เดินออกฝั่งนี้ นี่ครับ นี่ นี่ดูดิมีอีวาเกเลียนตัวใหญ่เห็นไหม นะงานปั้นนะ เราก็เดินไปจะวนไปข้างหน้าฝั่งนี้นะก็จะวนไปนะ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีแบบพวกเสื้อ ขายนะซื้อเสื้อไปเล่นสงกรานต์ได้เลยนะเออเจ๋งดีนะมีจานมีชามมันก็จะ มันก็จะคะคะกันนิดนึงนะครับผมอ่ะไปครับผมเดินไปก็จะเจอร้านโมเดลอีกนะมันก็เหมือนแบบมันจะมีมาเปิดอีก เยอะเหมือนกันนะครับผมเนี่ย เนี่ยเขายังเปิดไม่เสร็จนะเนี่ยจัดของอยู่นะก็จะเป็นโซน ยาวไปเลยจนถึงข้างหน้าเหมือนกันนะนี่ร้านนี้ก็จะมีเปิดมาอีกเนี่ยดูดิเนี่ย เออเยอะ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  นี่ร้านนี้ก็มีพวกแบบิกมีอะไรอย่างเงี้ยนะวนเข้าไปดูนะ ที เอฟ บี ที เอฟ by J นะร้านนี้ก็พามาดูแล้วมีของฝากของอะไรเงี้ยรถเก่าๆอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็มีนี่ ร้าน ใช่ไหม ก็มีเออตู้ตู้นี้ก็จะใหม่เนี่ยประมาณนี้เฮียก็พาทุกคนมาดูรวดเดียวเลยแต่คือว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเฮียจะเจาะนะแต่จริงๆมันมีโซน ไปทางนู้นอีกแต่มันยังไม่เยอะมากนะแล้วค่อยมาว่ากันวันนี้ก็พาทุกคนเดินมาดูแบบฉาบเฉียวฉาบฉวยนะเดี๋ยวจะแวะไปดูไอ้ร้านนั้นนะอีกคลิปหนึ่งเลยไอ้หุ่นเซนไตอะไรพวกเนี้ยแล้วมีของมีกันดั้มเมทัลบิลด้วยนะเอางี้ดีกว่าปะเดี๋ยวคลิปนี้ใครอยากมาก็มากันได้อยู่ชั้นสองนะตึกมิกนะจตุจักรอยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็กนะฮะ อย่าบอกว่าวันนี้พามาวันเสาร์ อย่าเบื่อกันนะเฮียก็พามาอัปเดตของเยอะขึ้นร้านเยอะขึ้นนะไป วันนี้ไปดีกว่าเหนื่อยละ เจอกันพรุ่งนี้ แล้วพรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวไปอะไรนะเซียรังสิตอีกใช่ป่ะมีงานประกวดGUNPLA ไป ค่อยว่ากันสลับสลับออกกันแล้วกันไม่เบื่อกันนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ